สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StArAsTrO Tō ɾā Tārō วิ่งวิ่งเย้ เอเดนเหรอ เอเดนแบบเอ๊ะอะไรนะหมอมีมาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกแล้วโหเอเดนต้องนั่งทำงานกับแม่อีกแล้วว่ะ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เป็น energy ของ Love Message ที่เป็น Future Love นะคะ มาดูพลังงานส่องกันหน่อยสิว่ามารับพลังงานบวกกันนะ มาดูกันหน่อยว่าพลังงาน energy จะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งเกิดอะไรก็ได้ยังรู้ไว้กันตรงนี้นะคะ ก็ช่วยกันทำมาหากินหน่อย <laughs> อะไรแบบนี้ เออ นะ ใครก็ใครที่ติดตามหรือว่าสนับสนุนหรือช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นกำลังใจช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ก็คือขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะ ก็ใครจะบอกเสมอว่าช่องของใครเป็นพลังงานบวกเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรก็คุยกันคอมเมนต์กันก็คือไปในทางบวกๆนะคะ ใครที่คอมเมนต์อะไรลบๆ ไม่ว่าจะมาแบบพิมพ์อะไรเลื่อนลอยลบๆ หรือเป็นการคอมเมนต์อะไรที่แบบเขาเรียกว่า พูดอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรที่มันแบบไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยหรือพิมพ์อะไรที่ไม่ดีกับไข่อะไรเงี้ยไข่ก็จะลบแล้วก็บล็อกพวกคุณทันทีนะคะ ต้องขออนุญาตด้วย อ่าโอเคอ่าทีนี้นะก่อนอื่นนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมไข่มีโปรโมชั่นที่เป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าเป็นโปรถามไพ่สุดฮอตนะคะ ถามไพ่ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่ไม่เกินห้านาทีนะคะ ก็จะมีเป็นโปรด่วนรับจำกัดต่อวัน ก็จะเป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าใครสนใจก็ทักมาและมาจองคิวทีนี้ถ้าเป็นใครที่แบบอยากจะดูโปรคุมทั้งเซตได้ไพ่รักได้ไพ่รวมสิบห้าใบพื้นดวงแล้วก็ได้ไพ่คำถามเจาะด้วยก็จะเป็นเริ่มต้นที่สามเก้าเก้ามันจะไล่ไปเรื่อยจนไปถึงโปรไม่อั้นโปรไม่อั้นจะไปอยู่ที่อ่าหนึ่งสี่เก้าเก้า นะคะแล้วก็จะเป็นโปรสองที่เป็นโปรสองความรู้สึกก็จะมีโปรเดียวเลยราคาเดียวห้าเก้าเก้าเท่านั้นเป็นโปรไพ่หายากนะคะทีนี้อ่ะ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่เปิดตัวที่เป็นทำวอลเปเปอร์เสริมดวงสำหรับไพ่ทาโร่สวยๆแล้วก็แต่งสวยๆฉ่ำๆใครที่อยากได้พลังงานดีๆและดึงสิ่งดีเข้ามามามาสั่งวอลเปเปอร์เพราะอะไรช่วงนี้มันเป็นโปรโมชั่นไข่ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเก้าเก้าเท่านั้นนะคะเดี๋ยวต่อไปในอนาคตจะมีการปรับราคานะคะใครที่อยากได้ราคาตอนนี้อยู่ก็รีบมานะคะอ่ะโอเคเรียบร้อยมาดูพลังงานกันหน่อยสิว่า Love Message ตอนนี้พลังงานเป็นยังไงกันบ้างขอดูพลังงานคนโสดตรงนี้นะคะว่า คือจะโสดหรือไม่โสดก็เอาเป็นว่าใครที่รอรักในอนาคตอะไรแบบนี้อ่ะมาดูกัน ขอดูพลังงานรักในอนาคตของหลายท่านตรงนี้หน่อยนะคะพลังงานรักในอนาคตจะเป็นอย่างไรพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง และในอนาคตเป็นไงบ้างขอดูหน่อยสิ อ่ะพลังงานมีอืมไพ่ในกองมี past life relationship แล้วก็มี calling in your soulmate คืออันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงาน past แฝงอีกแล้วอะคือ แปลกมาก <laughs> ดูเอเดนดิตลกอะ เออ ง่วงอ่ะลูก โอเคใครสับไพ่ไว้ให้บางส่วนเพราะว่าเมื่อกี้เอ่ออัดคลิปอยู่ดีแล้วแบบว่า คลิปมันเด้งแล้วก็ไปป้อนนมเอเดนด้วย อย่างที่บอกคือไพ่ตัวนี้มีพลังงาน past life relationship กับ calling your soulmate นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีพลังงานของคนเรียกหารักหรืออธิษฐานเรื่องรักอยู่ เรียกหาคนรักเข้ามา หรือบางคนเป็นการที่เรียกหาอดีตเข้ามา มันจะมีบางคู่นี้ที่มีการรอคอยอดีตหรือหรือเรียกหากันทีนี้ ไพ่ตรงนี้ของคุณนะ มีพลังงานนี้ เดี๋ยวมา เพราะว่าไข่เมื่อกี้สับไปถึงขยาย energy ของไพ่ที่เป็นเซตที่รูปที่สองแล้ว แต่ว่ามันคลิปมันเด้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไข่จะพูดใหม่ ไพ่ตรงนี้นะมันมี energy นี้ของคุณมี The Fool The Fool คือพลังงานศาสตร์ที่อยากเริ่มต้นบางอย่าง เป็นคนที่อยากจะมีโอกาสที่ new beginning ได้กับใครหลาย ๆ ท่านตรงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างที่บางทีไม่ได้มองเห็นข้างหน้า หรือปลายทางที่ยังมองไม่เห็นอะไรมากมายกับความรัก หลายคนยังไม่รู้หนทางข้างหน้ามากมาย แต่พร้อมที่อยากจะเริ่มหรือพร้อมที่อยากจะเสี่ยงกับความรักตรงนี้สำหรับบางคู่นี่ไพ่ energy ของคุณมีอัศวินเหรียญกับสามเหรียญ บางท่านนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานดินนะคะ คือคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก็ได้ หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก็ได้ นะพลังงานนี้มี energy ที่ต้องบอกว่ามันมีหลายท่านตรงนี้ค่ะ ที่อยากจะมีโอกาส union หรืออยากจะมีใครที่เข้ามาแก้ไข หรือเอาอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีขึ้น หรือมัน real นะ หรือมันแบบ มันจริงนะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นความรู้สึกความรักที่แบบ เอ่อคุณจะสามารถที่จะแบบเชื่อไว้ใจฉันได้อีกครั้งอะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้ด้วย แล้วก็ energy นี้บางท่านคุณอาจจะเป็นพวกคนโสดบางคนที่ไม่เกี่ยวกับรักเก่า แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับรักเก่ามันจะมีพวกแบบว่า มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับพลังงานบางอย่างที่ดีๆเข้ามาแบบที่ใครบางคนอยากจะ offer ความรู้สึกที่แบบ เหรียญอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ real หรือ จับต้องได้ แล้วก็เหรียญแบบเนี้ย เอเดนเอ้ย สามเหรียญเนี่ยเป็นรักที่จริงจังด้วยค่ะ สามเหรียญเป็นพลังงานรักที่จริงจังมากในระดับหนึ่งมากๆเลย หรือเป็นรักที่แบบว่าอยากมี plan อะไรบางอย่างในอนาคตข้างหน้า เพราะอะไรไพ่ของคุณใบแรก The Fool ใช่ป่ะ พอ The Fool ปุ๊บเนี่ยมันมาประกบด้วยอัศวินเหรียญกับสามเหรียญ เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญกับอัศวินเหรียญมาประกบ The Fool เป็นไพ่ที่ดีมากเลยให้กับว่าบางคนอะ ตรงนี้หลายๆคนยังถือว่าสถานะยังโสดหรือว่ายังไม่ได้แบบว่ามีความ commitment กับใครมากมาย แต่พลังงานข้างหน้ามันจะมีรักของท่านตรงเนี้ยที่มีใครที่เข้ามาอยากจะจริงจังกับคุณมากๆ เพราะพลังงานมันมีบางอย่างที่มันไปอยู่ข้างหน้าพลังงาน The Fool ทีนี้ energy ต่อมาเนี่ย พลังงานคุณมีพลังงานนี้หกไม้อ่ะหกถ้วย และหกถ้วยนี้คืออะไรหกถ้วยแบบนี้คือรักอดีต หรือพวกอดีตที่จริง ๆ แล้วยังมีเยื่อใยยังมีการเรียกหากัน ยังมีการรอโอกาส ยังมีการรอที่อยากจะมีสานสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ มันมีค่ะเพราะไพ่คุณเป็นพลังงาน past life relationship ในกองนี่ไง อืม ไพ่มีสี่ถ้วย สี่ถ้วยนี้คือ ต้องบอกนะ มันมีคู่รักบางคู่ตรงเนี้ยค่ะ ที่หนึ่ง ตัวคุณหรือใครบางคนนั้นอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ว่ามองเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องเก่าๆ ประเด็นเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ หรือคิดสิ่งเก่าๆ และบางทีหมายให้กับว่าตอนนี้กำลังเหมือนแบบรู้สึกแย่ๆกับอะไรบางอย่าง แล้วก็มีความคิดถึงกับอดีต แล้วก็บางท่านคือต้องบอกงี้ว่าคุณนะคะ หรือตัวพวกเขาเหล่านั้น อาจจะเป็นคนที่ว่าจริง ๆ แล้วคือคุณเหมือนคล้ายๆกับโฟกัสหรือมองอะไรบางอย่างเก่าๆแต่จริงๆแล้วคือพลังงานบางท่านตรงนี้อาจจะมีสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะมีอะไรใหม่ ๆ พยายามเข้ามาในชีวิตคุณได้ด้วยสำหรับบางคน อืม ทีนี้ไพ่ขยายของ The Fool ที่ไข่สับไว้ให้เมื่อกี้ตอนตอนที่คลิปก่อนมันเด้งออก ไพ่ของคุณมีพลังงานนี้ King King อ่า King ไม่อ่าโทษ King ดาบสิบถ้วยเก้าเหรียญไพ่มาขยาย The Fool แล้วมาด้วยไพ่แบบนี้ต้องบอกเลยนะว่า มันจะมีการเริ่มต้น new beginning ของรักบางท่านที่แบบว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมีคู่รักบางคู่ที่แบบอยากไปถึงขั้นที่สามารถที่จะแบบแต่งงานอยู่กินหรือใช้ชีวิตอยู่แบบมีความสุขได้อยู่ตรงนี้ พอไพ่สิบถ้วยกับเก้าเหรียญเนี่ย โดยเฉพาะไพ่ที่เป็นพลังงานตรงกลางกับใบสุดท้ายเก้าเหรียญสิบถ้วย เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ และไพ่แบบนี้ที่มีพลังงานแบบผู้ชายที่ถือดาบ The Truth แบบเนี้ย นี่คือความสัตย์จริง มันมีพลังงานของ energy ศาสตร์ที่แบบว่า รักของบางคนที่อาจจะเป็นรักที่สัตย์จริง ซื่อสัตย์ต่อกันได้ เป็นครอบครัวต่อกันได้ เป็นรักที่แบบเออมีพลังงานที่ดีได้ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางครอบครัว สุขทางใจสามัคคีต่อกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน และมีเงินทองที่แบบแบบใช้ได้แบบมีความสุขอะเออนึกออกปะมันมีพลังงานแบบนี้ถือว่าดีมากเลย อันนี้ไพ่ต่อมาเนี่ยขยายอัศวินเหรียญที่ไข่สับไว้ให้ ไพ่มีนี่นะคะห้าไม้เท้าแปดถ้วย แล้วก็หกถ้วยหกถ้วยคุณขึ้นไพ่ซ้ำอีกแล้ว ไพ่คุณไพ่หลักมีหกถ้วยไปแล้วด้วย เนี่ยไพ่แบบนี้คืออะไร มันเห็นได้ชัดว่าใครเนี่ยไพ่นี้คือคนที่เคยมีประเด็น คนที่เคยทะเลาะ คนที่เคยขัดแย้ง คนที่เคยแตกหัก คนที่เคย convert กัน คนที่เคยเดินหายกันไป คนที่เคยจากลากันไป มันมีคนตรงนี้ที่อยากจะมีโอกาสอีกครั้งหรือคืนดีอะไรบางอย่างที่เป็นพวกเขาเรียกว่า reconcile คืนดีอะไรเก่าๆอะไรแบบนี้มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรงนี้ ที่สำคัญไพ่ในกองมีพลังงานสี่ถ้วยด้วย เนี่ยมีพลังงานสี่ถ้วยด้วยเห็นปะไพ่คุณมีสี่ถ้วยไปแล้ว ทีนี้ ขอมาดูไพ่ที่ใครขยายต่อหน่อยนะ ขยายไพ่หกถ้วยหน่อยค่ะ คนรักในอนาคตของพวกคุณเขารู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ คนรักในอนาคตของพวกคุณเขารู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณเขารู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยขยายไพ่หกถ้วย คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนโอ้ว้าว คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณขยายไพ่หกถ้วยนะคะ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไง ว้าว ไพ่มี energy แบบนี้ มีเจ็ดไม้เท้า อัศวินถ้วย ห้าถ้วย คือ มันมีคนตรงนี้ที่อยากจะพยายามเข้ามา มันมีรักในอนาคตของท่านตรงนี้ที่เป็นพวก energy เก่าๆด้วยที่อยากจะพยายามเข้ามา อยากจะพยายามเข้ามาแบบว่าให้คำพูด ให้คำขอโทษ บอกความรู้สึก หรืออะไรก็ตามที่เป็นการพยายามอะพยายามเพื่อที่จะสามารถที่จะเข้ามาถึงกันได้ แล้วก็มีการรู้สึกผิดมากๆตรงนี้ด้วย มีพวกคนบางคนตรงนี้ที่รู้สึกผิดกับพวกคุณค่ะ รักในอนาคตในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีรักเก่าอีกแล้ว อืม ทีนี้ ขยายไพ่ สามเหรียญหน่อยอะขยายไพ่สามเหรียญหน่อย คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขยายไพ่สามเหรียญหน่อยค่ะ คนรักเก่าในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขยายไพ่สามเหรียญหน่อย คนรักเก่าของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณขอไพ่สามเหรียญหน่อย คนรักเก่าของคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ อ่าโทษ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ ขยายไพ่สามเหรียญหน่อยคนรักในอนาคตของคุณ เนี่ย พลังงานมี energy คือมี ดูนะ เอาแบบนี้ก่อน เรียงแบบนี้ มีสามดาบ มีสิบไม้เท้า มีอัศวินดาบ คือต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นลักษณะดราม่าหรือ issue หนักๆของคู่รักบางท่านในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเลยอะ คนโสดบางท่านหรือคนตรงนี้ที่รอรักอนาคต หรือรออะไรที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีของความรักในอนาคตเนี่ย คือ มันจะมีใครบางคนที่อยากจะพยายามเข้ามา หาพวกคุณในเวลาอันรวดเร็วหลังจากตรงเนี้ย อืม เพราะว่ามันมีเรื่องราวแย่ๆที่เกิดขึ้น เป็นการที่แบบว่าทำให้ ทำให้เสียใจ ทำให้ผิดหวัง หรือมีพลังงานสถานที่ว่าหักอกกัน หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกคนที่มีลักษณะของการที่บางคนเจอเรื่อง third party ด้วย อืม พลังงานอุปสรรค พลังงานวิบากอะไรก็ตาม นะคะ อืม ดูเรื่องเอเดน พลังงานนี้นะ ขอขยายไพ่สี่ถ้วยเนี่ยค่ะ คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย คนรักในอนาคตรู้สึกไงกับพวกคุณขยายไพ่สี่ถ้วย เอเดน เอ้ย เอเดน เอเดน หนูจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ You wanna speak English หรือว่าหนูจะพูดภาษาไทย พูดสองภาษา หรือพูดมากกว่านั้นได้ ถ้าหนูรู้ <laughs> ดูนะไพ่มีสิบเหรียญ พอมีสิบเหรียญปุ๊บ มีอันนี้อีกจ้ะ สิบเหรียญ อ่า โทษนะ สิบเหรียญมา สิบเหรียญมาแล้ว หนึ่งเหรียญมา อัศวินถือไม้ อ่า เด็กถือไม้เท้ามา ดูดิ ไพ่เหรียญสวยมากเลยอะ ไพ่ของคุณในขยายตอนแรกๆมีลักษณะเก้าเหรียญไปแล้วด้วย แล้วเนี่ยยังมีสิบเหรียญกับหนึ่งเหรียญไม่ใครต้องบอกเลยนะว่าไพ่เหรียญแบบนี้ค่ะ เวลาสังเกตได้ชัดๆเลยนะว่าใครที่สังเกตเห็นชัดว่าใน wallpaper มงคลของใครอะจะสังเกตเลยนะว่าอะไรที่เป็นพลังงานดีๆ มันจะมีพวกไพ่แบบสิบเหรียญเก้าเหรียญ อะไรที่เป็นเหรียญเหรียญหรือหนึ่งเหรียญ เออ มันเป็นพลังงานที่ดีมาก ทีนี้พอมี energy แบบนี้ในไพ่รักอีกอะคือต้องบอกเลยนะว่ามันมีใครที่แบบ ต้องการจะสื่อสาร ต้องการจะ connect หรือ contact หรือมีการ communicate ต่างๆกับคุณได้ แล้วเป็นอะไรที่รู้สึกว่าสามารถที่จะให้แบบให้ความเชื่อใจเชื่อมั่นได้เพราะอะไรรู้ป่ะ นอกจากจะมีเก้าเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วเนี่ยไพ่ของคุณมันมีพลังงานสามเหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญน่ะไพ่ทั้งหมดพวกนี้ที่เป็นเหรียญที่ว่ามาเป็นไพ่ที่ดี และเชื่อมั่นได้ในไพ่รักหมดเลยค่ะ อืม ฉะนั้นมันจะมีพลังงานรักที่เชื่อมั่นได้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าสำหรับคนในคลิปนี้ ให้กำลังใจหลายๆท่านมากๆเลยนะ เพราะว่าเห็นได้ชัดว่าบางคนอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีมา เพราะว่ามีไพ่ลักษณะในขยายในพวกห้าถ้วยเอ่ยไพ่สามดาบสิบไม้เท้าอะไรแบบเนี้ยเออเห็นได้ชัดแหละ ทีนี้ขอมาดูพลังงานไพ่ตรงนี้หน่อยสิ อ่า มาดูหน่อย ขอดูข้อความหน่อยนะคะ ขอดูข้อความรักจากคนรักในอนาคต อ่ะโอเค ว้าว ไพ่ไพ่ฟลิปออกมาเลย คนรักในอนาคตของคุณ คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ข้อความรักจากคนรักในอนาคตของคุณพวกเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกยังไงกับคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อย คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ คนรักในอนาคตของคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ อ่ะ I think you are so sexy มีคนตรงนี้ที่รู้สึกว่าพวกคุณแบบ ดูดึงดูด ดูแบบถูกตาต้องใจอะไรก็ว่าไป ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ ดูนะ เซตแรกนี้ใครสับให้ห้าใบ แล้วเดี๋ยวอีกเซตหนึ่งมีอีก ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ I want to see you พวกเขาเหล่านั้นอยากเจอพวกคุณ ตรงๆเลยไม่ต้องแปลอะไรมากมายซับซ้อน มันแปลแบบของของมันอย่างนี้อยู่แล้ว พวกเขาอยากเจอพวกคุณ You are my best friend คือพลังงานเนี้ย เห็นได้ชัดว่าอะไรรู้ป่ะ ลองลองแบบมองหลาย ๆ มิติ หรือขยายเวลาที่ดูไพ่ให้มันลิงก์กันอะไพ่นี้ best friend คือเพราะอะไรไพ่ในคลิปนี้ถึงแม้ว่าเป็นรักอนาคต แต่มัน energy มันมีอดีตแฝงอยู่ในเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือคนเราอะถ้ามันเป็น best friend นั่นหมายถึงว่ารู้จักกันมาในระดับหนึ่งหรือนานแล้วถูกปะเพราะฉะนั้นคือมันจะมี energy ความผูกพันอยู่ตรงนี้ที่มีพวกรักในอนาคตของหลายท่านตรงนี้ที่รู้สึกได้ว่าคุณเหมือนแบบเป็นแบบ เป็นอ่าเป็นคนที่รู้สึกแบบสนิทใจที่สุดหรือรู้สึกแบบอ่าเป็นอ่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ดี เป็นคนที่ไว้ใจหรือเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีพลังงานแบบนี้ ทีนี้ energy ต่อมาไพ่มีพลังงานนี้ and now I'm the bad guy มันมีอย่างที่บอกคือ พลังงานตรงนี้เห็นได้ชัดว่า energy บางท่านตรงนี้มันรอพลังงานบางอย่างของการที่เพราะอะไรไพ่คุณมีพลังงาน calling in your soulmate มันเป็นการเรียกหา ซึ่งหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างอะคนพวกนั้นที่เป็นอนาคตของพวกคุณบางท่านตรงนี้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ดีกับตัวพวกคุณอยู่ คือยังดีไม่ได้หรือยังดีไม่พอกับพวกคุณ หรือยังทำดีกับคุณไม่ได้ที่สุดนึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นมันเลยมี energy แบบนี้ ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ I did some research on twin flame resonate เราให้เราให้เดนเงียบ <laughs> I did some research on twin flame resonate เนี่ย มีคนที่รู้สึกได้ว่า เฮ้ย พวกคุณมันมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างลักษณะของแบบคู่ อีกแล้ว <laughs> คู่แบบ twin flame หรืออะไรก็ตาม มีความเกี่ยวข้องหรือมีความเกี่ยวพันลักษณะที่ว่า เฮ้ย คือเรากับเขาอะเหมือนเป็นคู่กันเลยเนาะอะไรแบบเนี้ยเออ มันมีคนที่รู้สึกแบบนี้โดยเฉพาะพวก energy เก่าๆค่ะ ตรงนี้ เพราะมันเป็นไพ่ I did มันคือพลังงานอดีตไง อดีต I did มันคืออดีต และ I did มันคือ past tense ที่เป็นอดีต ไพ่มี I feel like a ticking time bomb มี energy ของบางคนที่แบบว่า โดยเฉพาะใครที่เรียกหากันมากๆเลยอะ calling your soulmate ใครที่เรียกหากันอยู่แทบจะทนไม่ไหวแล้ว มันเป็นระเบิดเวลามากๆเลย เออ ทีนี้ ขอดูพลังงานนี้หน่อยนะ ขอดูไพ่ ดี วาย หน่อยค่ะ ขอดูข้อความ ดี วาย หน่อย ขอดูหน่อยว่าคนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณในคลิปนี้หลายๆท่านตรงนี้นะ พลังงานพวกเขารู้สึกไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณนะคะ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกไงกับพวกคุณ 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 คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ คนรักในอนาคตของพวกคุณรู้สึกยังไงกับพวกคุณ ไพ่ห้าใบ ดูนะ ดูในกองดีๆ ไพ่มีพลังงานนี้ อันนี้ให้สำหรับคนที่เป็นพวกอดีตอะไรที่มีแบบประเด็นหรืออะไรที่แบบว่า นึกออกปะ คือมีไพ่นี้ Don't ignore me on purpose this attitude is not helping มีบางท่านตรงนี้ต้องการจะสื่อถึงกันว่า พยายามอย่า ignore ฉัน อย่าเพิกเฉยฉัน มีคนต้องการจะอ่านไพ่แทนไขมากๆ โอเค เอเดนเลิกเป่าน้ำลายให้มันกระจายตรงนี้ให้หมด พลังงานนี้นะ มีคนต้องการไปบอกว่าอย่าเพิกเฉย อย่า อย่าว่า คือแบบ อย่าตั้ง อย่าตั้งใจหรืออย่าพยายามที่จะเพิกเฉยฉัน มันไม่ช่วยอะไรอ่ะ เออ มัน มันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นกับตรงนี้ ไพ่มีพลังงานนี้นะคะ ดูนะ ข้อความนี้ ดู ไพ่คุณในกองมันมีไพ่นี้ค่ะ ที่มันขยายอ่ะ มันมีห้าไม้เท้า และห้าไม้เท้านี่คืออะไร anger ก็คือมาจาก angry นั่นแหละ Ang- anger คือที่เป็นพลังงานคล้ายๆกับ angry ที่โกรธ หรืออะไรที่แบบว่าความขัดแย้งต่างๆ anger and resentment affect both of us let's talk to solve our issue เนี่ย มีคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ความโกรธหรือว่าการใช้อารมณ์หรือการแบบว่าขัดแย้งอะไรก็ตาม มันไม่ช่วยอะไรที่สำคัญมันมีผลกับกับเราสองคน เพราะฉะนั้น let's talk คือ เฮ้ย มาคุยมาเคลียร์ปัญหาเรื่องราวหรือ issue ปัญหาต่างๆของเราดีกว่าอะไรแบบนี้ อืม I will provide for you นี่ไง I will provide for you เพราะอะไร ไพ่คุณมีไพ่เหรียญเยอะมาก หนึ่งเหรียญในขยาย เก้าเหรียญในขยาย สิบเหรียญในขยาย สามเหรียญและอัศวินเหรียญ เนี่ย ไพ่เนี้ยต้องบอกตัวเลยนะ เนี่ยคือไพ่ I will provide for you ค่ะ เพราะมันเป็นเหรียญเอามาให้ไง เนี่ย ไพ่แบบเนี้ย ดูดิ I will provide for you เนี่ย นึกออกปะ ฉันจะจัดให้ ฉันจะมาทำให้ ฉันจะเข้ามาแบบ เป็นสิ่งที่ดีสุดของคุณ หรือฉันจะมาชดเชยให้กับคุณนะสำหรับอะไรเก่าๆนะ เออ ก็ว่าไป อีไพ่มี energy นี้ Fate brought us together คือคำนี้สวยมากเลยแล้วมันเป็นเป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีมาก เดี๋ยวไข่จะแบบขออันนี้นิดนึง แป๊บหนึ่งนะ Fate Fate brought us together ไพ่นี้คืออะไร คือเขาเรียกว่าขอให้เชื่อในเรื่องของชะตา โชคชะตา ดวงชะตาบุญวาสนา ไพ่นี้คือพลังงานลักษณะพรหมลิขิตบุญวาสนา จะนำพาเรามาอยู่ด้วยกัน brought us together ไพ่เนี่ย และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่มันมีพลังงานลักษณะที่เป็น energy past tense เพราะฉะนั้น energy นี้ คู่รักบางคู่เนี่ย มีการที่ได้มาเกี่ยวข้องเจอกันด้วยพรหมลิขิตหรือวาสนาโชคชะตา เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานรักของบางคนที่เป็นพลังงานอดีตได้ด้วยอยู่ตรงนี้ ดูดีๆนะคะ ไพ่มีพลังงานอันนี้ชัดมากๆเลย อย่างที่บอกคือมันมีพวกคนรักที่เป็นอดีตกันในคลิปนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรักในอนาคตก็ตาม I need some time alone. A temporary separation is needed. บางคนอาจจะต้องการช่วงเวลาของการอยู่คนเดียวบ้าง หรือต่างคนต่างอยู่กัน ช่วงเวลาของการต่างคนต่างอยู่แบบชั่วคราว มันเป็นอะไรที่สำคัญและบางทีเราทั้งคู่อาจจะต้องการสิ่งนี้ หรือเขาเรียกว่าพลังงานรักของเราอ่ะ มันต้องการสิ่งนี้ในตอนนี้นะ คือฉันต้องการเวลาแบบอยู่คนเดียวอ่ะ หรือฉันต้องการเวลาของฉันในตอนนี้บ้างอะไรแบบเนี้ย เออ ดูนะใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้าย ใบสุดท้าย You are always in my thoughts. You are always in you are always in my thoughts คือคุณอยู่ในความคิดของฉันเสมอ คุณอยู่ในนี้ อยู่ในนี้เสมอ อยู่ในนี้เสมอ นึกออกปะ อืม นั่นแหละ ชัดเจน ชัดเจนเลย มีคนที่ต้องการจะสื่อผ่าน มีคนต้องการจะสื่อถึงการผ่าน ผ่านไข่เนี่ยแหละ อืม อ่าเนาะ ก็ตามนั้นเลยพลังงานทีนี้ อ่า เดี๋ยวไข่จะมาปิดท้ายให้ตรงนี้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลองมาดูว่า อ่า ไหนดูซิ Love Message ที่เป็น Future Love ตรงนี้นะ ไข่ขอใช้ไพ่สุดท้ายปิดของ Divine Timing หน่อยว่า อ่า พลังงานตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าเป็นรักในอนาคตนะคะ ที่สมมติว่าอย่างเช่น รักในอนาคตของคนตรงเนี้ย บางท่านเป็นอะไรที่เป็นเก่าๆอย่างเงี้ย ถ้าคนในอนาคตสามารถเป็นคนเก่าๆกลับมาได้ ขอดูสองพลังงานหน่อยสิว่าคนเก่าๆที่จะมาเป็นรักในอนาคตของพวกคุณอาจจะกลับมาตอนไหน ขอดูพลังงานของ Divine Timing หน่อยนะ อันนี้ของกรณีสำหรับคนที่ยังไม่ได้กลับมานะคะ อืม อ่ะขอดูหน่อยว่า พลังงานคนที่จะเป็นรักในอนาคตของพวกคุณที่เป็นคนเก่าจะมาตอนไหนอ่ะไหนดูหน่อยสิ อ่า พลังงานมี energy นี้ next new moon อืม next new moon คือต้องไปเช็คดูว่า เฮ้ย new moon ช่วงหน้ามันจะเป็นช่วงไหนอะไรแบบนี้เนาะ เออ เพราะว่ามันจะมีในช่วงของการที่ว่าแบบช่วงนี้หรือว่าช่วงตรงระยะใกล้ๆนี้คือมันจะเป็นพลังงานอย่างเช่นว่า คือมันแล้วแต่แบบอย่างเช่นศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทย แล้วก็จะมีเอ่อบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับที่เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยอะไรแบบนี้ดาวชาร์ตต่างๆ พระจันทร์ดวงดาวจักรวาลหรือ Galaxy Universe อะไรแบบนี้เนาะ ว่ามันเป็นช่วงที่อย่างเช่นเอ่อ full moon new moon อะไรแบบนี้ ทีนี้ก็พลังงานนี้น่ะ ก็คือจะเป็นช่วง new moon ในรอบหน้าตรงนี้หลังจากคลิปนี้ออกไปได้ ทีนี้พลังงานมีไพ่ในกองนี้และเป็นไพ่ต้องบอกว่าไพ่เลขนี้คืออะไรไพ่ในกองเนี้ยเป็นไพ่เลขหนึ่งด้วยค่ะ Give it time is in the works เฮ้ยมันมันคือใครที่มีโอกาสที่แบบเป็นรักในอนาคตที่เป็นคนเก่ากลับมาได้อะเวลาต่างๆมันกำลังทำงานอยู่นะ เพราะฉะนั้น give it time คือให้เวลากับมันนั่นเองนะคะอาทีนี้ไหนขอมาดูพลังงานตรงนี้ที่เป็น energy ของรักในอนาคตที่เป็นพวกคนโสดๆนะ ว่าเป็นแบบเป็นเอ่อเป็นเป็นใครที่แบบว่ามีมีมีคนที่จะแบบเข้ามาเป็นรักของพวกคุณ future love ที่แบบอาจจะเป็น new brand อะไรแบบนี้ไปเลยอะลองมาดูหน่อยสิว่าพวก new brand คนใหม่ๆของรักหลายๆท่านตรงนี้ รักในอนาคตของพวกคุณที่เป็น new brand คนใหม่ๆตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาตอนไหน ขอดูพลังงาน timing หน่อยนะคะว่ารักในอนาคตของพวกคุณที่เป็น new brand เนี่ยจะมาเข้ามาในชีวิตพวกคุณเนี่ยช่วงไหนเมื่อไหร่โอ้ดูไพ่สวยมากเลยอะ September ค่ะ พลังงานรักในอนาคตของบางท่านตรงนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงกันยาปีนี้ได้ ในช่วงกันยาที่กำลังจะใกล้เข้ามานี้ได้ตรงนี้ แล้วก็ไพ่ดูนะ พลังงาน คือมันเป็นไพ่ที่แบบไปในทางเดียวกันน่ะ ก็คือจากวันนี้ที่คลิปออกมันเป็นคลิปมีนาใช่ป่ะ September มันก็คือระยะหลังจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งปีครึ่งครึ่งปีอืมถ้านับจากตรงนี้ไปอะนะ เพราะว่าจากตรงนี้เดือนสามแล้วก็ September เป็นเดือนเก้าก็ประมาณครึ่งปีอะเนาะค่อนครึ่งครึ่งค่อนค่อนปีทีนี้ไพ่ในตรงนี้มี is in the future ด้วยก็คือพลังงานมันอยู่ในอนาคตนั่นเองที่กำลังเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไปในทางเดียวกันอ่าโอเค อันนี้เป็นพลังงานของปิดท้ายให้กับในคลิปนี้ ใครที่มารับพลังงานบวกกันก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้อยู่ในกันตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆเลย ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z แล้วก็ใครต้องการจะสั่ง wallpaper ปังๆนะคะ มีคนสั่ง wallpaper แบบรัวมากเลย เออขอบคุณมากๆจริงแล้วก็มีคน feedback ทางที่ดีมากไข่หาเดี๋ยวไข่จะหาเวลามารีวิวเพิ่มเติมให้เพราะว่าช่วงหลังนี้คือยุ่งไงบางทีก็อาจจะไม่ได้ว่างมานั่งแบบโพสอะไรแบบนี้นะไข่จะพยายามหาเวลามาบางครั้งมันแบบเวลาที่โพสแล้วมันโพสรัวๆก็คือว่าเฮ้ยเหมือนแบบได้ทีโพสก็คือโพสไปเลยที่แบบโพสได้อะไรตอนนั้นอ่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะก็ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีพลังงานบวกอยู่เสมอนะคะแล้วก็ติดตามคลิปพลังงานบวกๆเพื่อเป็น guideline ให้กับทุกคนได้มีชีวิตของพลังงานบวกๆและความสุขที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีพลังงานดีๆในแต่ละวันนะขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ไปก่อนรักนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย